ตูนชวนพี่ๆทั้งสองคนมาพูดคุยในเรื่องเพลงในหัวข้อ เพลงยุค 2000 Y2K นั่นเองค่ะ
ย่า
ซึ่งเพลง Y2K เนี่ยก็จะมีเยอะแยะมากมายที่ทำให้เพื่อนๆนึกถึงนะคะ แต่ว่าจะให้พี่ๆทั้งสองคนเตรียมเพลงมาคนละ 3 เพลง ตูนก็ 3 เพลงแล้วมาพูดคุยกันว่า เพลงไหนเป็นเพลงที่สุดในดวงใจนั่นเอง เราเริ่มจากที่ตูนก่อนเลย
โอเค
ได้
เพลงแรกนะคะที่ตูนยกมาวันนี้คือเพลง
คือ
If You Had My Love ของ Jennifer Lopez ค่ะ
อ่า
You had my love and I gave you all
And I gave you all my trust if you come for me เพลงนี้เนี่ยคือต้องบอกว่าเป็นเพลงในตำนานเลย
come for me เออ
เพราะว่าเป็นเพลงแรกของ Jennifer Lopez พี่
อือหือ
ซิงเกิลแรกเลยเนาะ
ซิงเกิลแรก และความพีคกว่านั้นคือ จริงๆ เพลงนี้แล้วทุกคนขาถูกแต่งให้ไมเคิลแจ็คสัน
อ
โอ้
ื
ยเพิ่งรู้เลยนะเนี่ย
ม
ใช่
ราชาเพลงพอปเลย
ใช่ราชาเพลงเพราะแต่ต้องบอกว่า พอไมเคิลแจ็คสันฟังแล้วเขาพูดว่าชอบมาก แต่ควรจะเป็นผู้หญิงร้อง
เฮ้ยนี่เพิ่งรู้เลยนะตูน
ใช่ควรจะเป็นผู้หญิงร้อง พอตอนนั้นเจนนิเฟอร์โลเปสเนี่ยเขากำลังจะเขาเรียกอะไรเดบิวต์เพลงนี้ก็เลยถูกเจนนิเฟอร์โลเปสซื้อมาแล้วก็ให้เจนนิเฟอร์โลเปสร้องนั่นเอง
อือหือ
คือ Queen King of Pop ไม่ร้องเพลงนี้แต่
อืม
Queen of Latin แทน
เออใช่ ซึ่งก็ติดยอดฮิตบนชาร์ตบิลบอร์ดนานถึง 5 สัปดาห์นานมาก
อืม
ปังมาก
ๆใช่เป็นศิลปินหน้าใหม่ที่เก่งมากๆนะณตอนนั้น เพราะว่าแนวเพลง If You Had My Love เนี่ยหนูรู้สึกว่ามันใหม่มากนะตอนนั้น
อือหือ
อือหือ
มันมีความ อนาคตก็บอกไม่ถูก
อ่า
มีความ R&B ที่แปลกก็บอกไม่ถูก
อืม
อือหือ
อะไรต่างๆ ซึ่งรวมถึงตัวเนื้อ MV ด้วยเนี่ย มันก็อิงกระแสของเรื่องของเว็บแคม
อ่าช่วงนั้นกำลังมา
ในยุคนั้น
ใช่ที่เป็นผู้ชายส่องผู้หญิงเว็บแคมในกล้องต่างๆแล้วต้องบอกว่าหน้าแม่นะ
อ่าฮะ อ่า
ตอนนั้นจนถึงตอนเนี้ย
ไม่เปลี่ยนเลยจ้า
ไม่มีความเปลี่ยน
สตาร์สตาร์
เหมือนเขากินเลือดมนุษย์ไปอ่ะ
กินกันกี่ปีแล้วนะ
หิวมนุษย์เงี้ยเหรอ
ใช่อยู่มนุษย์กี่ปีเพลงนั้นปล่อยตอน 1999 20 กว่าปีได้
โอ้21
21ป
ปี
21 ปีถือว่าเป็นเด็กวัยรุ่นคนหนึ่งเลยนะ
ก็คือล่าสุดเขาออก product beauty ของเขามาแล้วนะ
ใช่ J.Lo Beauty
เออ
glow ทั้งตัว
<laughs>
ถ้ามองไปดูตอนนั้นอ๋อก็ควรขายตั้งแต่ตอนนั้นด้วยซ้ำ
เออจริง
ซึ่งเพลง If You Had My Love นะคะทุกคนมันเป็นตำนานมากๆ จนปี 2017 เนี่ย คือเขามีข่าวว่าเขาจิ้นกับ Drake เว้ย Drake ก็เลยเอาท่อน If You Had My Love มาใส่ในเพลง
ๆอื ม
Teenage Fever ก็ทำให้หายคิดถึงกันไปเปราะหนึ่งแต่ก็ยังเชื่อว่าเพลงนี้ยังคงอยู่ในดวงใจของใครหลายๆคนตลอดไปค่ะ
อ่า แล้วก็ของน้องตูนด้วยนั่นเองอ่าเป็นเพลงแร
ใช่ ชอบมาก
ก
ยังไงพี่โอม
ยังไง
สำหรับโอมนะคะเพลงแรกที่เรารู้สึกว่าเป็นเพลงที่เรารักที่สุดในยุคนั้นนะคะอาจจะไม่ใช่แบบ 2000 เลยตูนอาจ
จะเป็นช่วง2010ได้ไหม
ไม่เกิน 2010
โอเค
ทั้ง3เพลงนะคะเพลงแรกนั่นคือแน่นอนว่าเราคือลูกใคร เราคือลูกแม่ก้านะคะเลดี้กาก้า
Little
อ่า
เพราะฉะนั้นนะคะเพลงแรกนะคะเราก็ต้องให้เกียรติแม่นะคะนั่นคือเพลง
Monster
Bad Romance ค่ะขอเพลงมา
รารารา
โวโวอาอาอา
เฮ้ยโรมา
รามารามามากากานั่นแหละประมาณนั้นจริงๆแล้วเพลงกาก้าเนี่ย
ฮะ อ่า
ก่อนหน้านั้นนะก็จะมีแบบหลายเพลงที่บอกว่าเราชอบก็ไม่ว่าจะเป็น
อืม
Just Dance เป็น Poker Face เป็น Paparazzi แต่ว่า เพลง Bad Romance เนี่ยจะเป็นเพลงที่เรารู้สึกว่ากาก้าเนี่ยมีตัวตนสำหรับเราเนี่ยคือเพลง Bad Romance
เพราะ
อ๋อ
มันเป็นเพลงที่ส่งผลให้กับชีวิตเรามาถึงปัจจุบันด้วยไม่ว่าจะเป็นเรื่องแฟชั่นเรื่องแนวเพลงที่กาก้าเนี่ยนำเพลงพ็อปกลับมาทำให้เพลงพ็อปมันรุ่งเรืองอย่างที่พี่บอกไงว่าช่วงนั้นเป็นช่วงที่
อืม อืม
R&B ฮิปฮอปมันเป็นจุดสูงสุดไงแต่กาก้านำเพลงพ็อปเนี่ยกลับมาด้วยคำว่า
ใช่
Bad Romance เพลงนี้แหละทำให้ทุกๆคนต้องหันกลับมามองว่าเอ้ยเพลงป๊อปเนี่ยแหละกำลังมาในช่วงนั้นแล้วมันก็มาจริงๆอ่ะ
อืม ซึ่งต้องบอกว่ากระเทยทุกคนนะ
ก็คือใส่ส้นสูงไง
ไม่ใช่แค่ ไม่ใช่แค่กระเทยคนเดียวนะกระเทยทุกคน
จริง ใส่ส้นสูง
แล้วเป็นส้นสูงของอเล็กซานเดอร์แมคคว
แล้วคือคีวามปังตอนนั้นน่ะเป็นแบบเป็นเพลงและ
น
MV ที่ออกมาพร้อมกันแล้ว MV มันเกินคำว่าอวกาศอะแก
ใช่
มัน เกินจินตนาการได้แล้วอะไม่ว่าจะเป็นแฟชั่นนะคะ Alexander McQueen ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเพลงหรือในเรื่องเนื้อหา
ใช่ อืม
MV อะไรเงี้ยมันตอนนั้นยังไม่มีใครทำแบบนี้เลยเพราะฉะนั้นนะโอมคิดว่าเพลงนี้จะเป็นเพลงเดียวที่ของ Lady Gaga ที่โอมรู้สึกว่าช่วงนั้นอะเป็นสิ่งที่โอมชอบที่สุด
อืมได้รับรางวัลถล่มทลายเยอะเหมือนกัน
ยิ่งกว่าก็
เนาะ
ความปังของแม่ก็บอกมาแล้วว่าแม่ปังจริง
ใช่ ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าเพลงนี้เป็นอีกหนึ่งตำนานของกาก้า
MV ก็ทะลุแบบพันล้านวิวไปแบบตั้งนานแล้ว
ใช่ปรบมือค่ะ
Little Monster Forever ค่ะ
ค่ะทีนี้ก็มาถึงคิวของพี่ทีน่าแล้วที่จะ
อ่า
top 3ของเพลงยุค 2000 ที่พี่ทีน่าชอบ
ค่ะขอเดาหน่อย
อะเดาหน่อย
ถ้าพี่จีน่าเนี่ยจะเป็นมาสาย dance ไหมพี่โอม
น่าจะเป็น pop dance เล
pop dance เป็น feel ชันนียังไงเริ่มที่เพลงแรก
ย
เพลงแรกเป็นเพลงยุคเดียวกับเพลงแรกของตูน
ค่ะ
ของเจนนิเฟอร์โลเปส
ค่ะ
แต่ของพี่ทีน่าเลือกมาก็คือ สามสาว Destiny Child
อ่า
ชื่อเพลงว่า Say My Name
Say my name, say my name
Say my name, say my name
No one is around you
around you, say baby I love you
I love you
เอ
I'm a
อ
game
ซึ่งเพลงนี้อยู่ในปี 1999 เหมือนกัน
ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งเพลงนี้นะ เชื่อไหมว่าพี่น่าฟังอะสมัยแบบ 102.5
วิทยุ
วิทยุแล้วตอนนั้นนะพูดเลยนะ ยังไม่รู้จัก
อืม
อืม
แล้วเพลงนี้เชื่อไหมว่าที่ Billboard Chart ที่อเมริกาเนี่ยค่ะ กว่าเพลงจะไต่ขึ้นอันดับหนึ่งอะ
อืม
มันใช้เวลาแบบว่าเป็นหลายเดือนมาก ผิดปกติจากเพลงสมัยนั้นที่จะแบบว่าเปิดมาปุ๊บฮิตหนึ่งแน่ๆ
ปึ้งเลย
แต่เพลงนี้ใช้เวลาไต่จากที่อันดับแบบ100แบบ top 60 top 50 ไล่ขึ้นมาค่อยๆไต่จริงๆ ใช้เวลานานมาก แล้วที่ชอบเพลงนี้ถึงขั้นแบบโทรไปหาดีเจอะ
อืม
ว่าแบบว่าเพลงนี้เป็นเพลงใครแนวอะไรทำไมถึงแบบเก๋จัง
ยุคที่เราบอกว่าคุยกับดีเจตลอดอือหือ
ใช่ก็โทรไปคิดดูยุคนั้นน่ะ
อืมอืม
แล้วพอแบบเพลงนี้มัน
อัดหรือเปล่า
อัดหรือเปล่าเพลง
อัด จากวิทยุหรือเปล่า
ไม่ได้อ่านไม่ได้อ่าน
อ่า
ก็ยุคนั้นเริ่มมี MP3 แล้ว
อ่า
อ่า
เออนั่นแหละค่ะ ก็เลยทำให้แบบว่าชอบเพลงนี้ด้วยความที่แบบฟังแล้วชอบมาก ก็เลยพอติดตามแล้วพอเพลงมันกินระยะเวลานานจนมาดังได้อะมันเหมือนเป็นเพลงที่แบบว่าเป็นใบเบิกทางอะ
อืม
ให้สามสาว Destiny Child มีแบบ มีกลับมาแบบว่าปังอีกครั้งหนึ่ง
อือหือ
อ๋อนี่ไม่ใช่เพลงแรกของเขา
ไม่ใช่เพลงอัลบั้มแรกเป็น Bill Bill Bills
อ่า
วงนี้จะมีความเก๋แบบ no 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 Bill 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 เพลงแบบ 3 คำหมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ซึ่งอัลบั้มนี้เป็นอัลบั้มที่ 2 ของ
อืม
Destiny Child
ค่ะเออ
ตอนแรกมี 4 คน
เออหายไปไหนคะ
สมาชิกตีกัน
หรอ
ออกจากวงไป 2 คน
เดาเลยเพราะใคร
เพราะใคร
รู้พูดไม่ได้
เพราะมาเฟียวงการ
เออ
<laughs>
number one ใช่ไหมอันนี้ก็ไม่ทราบแต่ว่า
เออ
อ่ะ
สมาชิกออก 2 แล้วก็เข้ามา 1 ก็คือกลายเป็นเหลือ 3 คนเป็นปัจจุบัน
อืม
Destiny Child ณ ปัจจุบันนะฮะ
อื
ครับกันนะ
ม
ก็เป็นเพลงที่ชอบมากถึงปัจจุบันก็ยังฟังและชอบอยู่
อืม
แบบทันสมัยอ่ะ
พูดถึง MV หน่อย
โอ้โห MV ก็คือสมาชิกนั้นยังเป็น 4 คน
เออถ้าสมัยก่อนนี่จะหาดู MV จากไหนนะคะ รอดูในช่องเหรอ
จริง
ดูทีวีเอา
รอดูเนาะ
ๆสมัยเนี้ยอัด
เออ
เออ
วิดีโอ
จ้า
จ้างอัด
จ้างใครอ่ะ
มันมีร้านรับอัดวิดีโอ
อาจจะช่อง MTV อะไร
หรอ
ใช่
เงี้ยเหรอ
อาจจะอัดเฉพาะรายการที่เราเลือก
เอาเหรอ
เออ
อ๋อ
เออไม่เคย
นี่ต้องไปจ้าง ต้องไปจ้าง
จ้างอ่ะ
เกิดไม่ทัน
คือ ไม่คือขวนขวายอยากดูมากถ้าแบบกวีก็ว่าต้องหาวิธีดูให้ได้เลย
คือมีความรู้สึกว่าตัวเองต้องตื่นมาให้ทันตอนที่แบบว่าเขาเปิดอ่ะนึกออกว่าทันรายการอ่ะ
อ่า ใช่ถ้ายุคหนูก็เป็น Channel V ในช่อง UBC
เออ
สมัยเราคือสกายทีวีป่ะแบบเก่ามาก
จริง จำไม่ได้ อะ
เชื่อไหมมันมีเอาจริงๆ ด้วยความที่เนี่ยอยากดูมาก
อืม
จำได้เลยจำไม่รู้มีใครจำทันไหมมันมีช่อง 11 ประมาณตอนตี 1
ค่ะ
จะมีจัดรายการร้อยอันดับเพลงสากล
ค่ะ
ช่อง 11อะเธอ
เออ
ช่อง 11 ที่ไม่คิดว่าจะมีใครดูนี่
อ่าอ่า
เออ
สมัยเรียนก็คือต้องแบบแหกตารอดูเพื่อจะรู้ว่าอันดับเพลงขึ้นอะไร
เออ
ไปเดิน Tower Record เนี่ยเพื่อไปดูว่าอันดับเพลงอยู่ตรงไหน
เอออ่ะแล้วพูดถึง MV Say My Name หน่อยค่ะ
สมัยนั้นเป็นอย่างนี้ MV Say My Name ก็จะเป็นแบบว่าตัดเป็น pop art เป็นห้องแต่ละสีตัดกันไป แล้วก็แต่ละคนก็จะแบบ pose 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 อะไรแบบนี้
หนูชอบมากเพราะว่ามันเก๋มันดู monochrome
ใช
มัน่ดูแบบ
ป๊อปป๊อปป๊อป
transition แบบเชยแต่ทันสมัยบอกไม่ถูกอ่ะ
เหมือนแบบห้องแต่ละห้องต้องสวิชกันไปอะไรอย่างเงี้ยซึ่งก็มีความป๊อปมากทั้งที่สามสี่สาวเนี่ยเป็นแบบผิวสีอเมริกัน
อ่า ใช่
R&B จ๋าเลยอะไรอย่างเงี้ย
ก็เพลงนี้ก็ยังคงตลอดกาลเพราะว่าทุกวันนี้ก็ยังเปิดอยู่ในผับ
ใช่ค่ะก็ด้วยความบารมีของ
ก็คือเปิดมาตอนไหนอะรู้เลยใครเป็นกระเทย
บียอนเซ่ ตึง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 
จริง
เอออ่าตามนั้นปรบมือค่ะ
ประมาณนี้นี่คือเพลงแรกของจีน่า